ตอนแรกมุกคิดว่าแบบต้องลางานเยอะแน่เลย ต้องไปแบงค์แน่เลย ต้องติดต่อกับใครหลาย ๆ คน แน่เลยอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอะไม่มีอะไรเลยค่ะ มุกไม่เคยลางานเลย แต่ละธนาคารอะพี่อูดิวให้ไปเซ็นเอกสารที่ทำงานได้เลย มีแค่วันโอนเนี่ยค่ะ วันนี้ที่ลางานแค่วันเดียว ตั้งแต่ทำเรื่องกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ดูบ้านที่ Golden City นะคะ ผ่าน Bangkok Asset ค่ะ แล้วก็ติดต่อเซลล์กับพี่อุค่ะ ตอนแรกนะคะ เพื่อนแนะนำก่อนว่าเขาประกาศขายอ่ะในบ้านอ่ะเขาประกาศขายเป็นแหล่ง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 เลย แล้วทีนี้มุกก็ขับรถไปดูกับแฟน ไปดูแต่ละซอยนะคะ แล้วทีนี้เฮ้ยจะติดต่อยังไง บางทีเขาไม่มีเบอร์ทิ้งไว้อะค่ะ ก็เลยไปเข้าขายบ้าน Golden City แล้วก็เจอโพสต์ของ Bangkok Asset อะค่ะ พอติดต่อไปก็เจอพี่อุเป็นเซลล์อะค่ะ ที่มาแนะนำแล้วก็ add ไลน์กันคุยกันในนั้นนะคะ สำหรับตัวมุกนะมุกว่ารู้สึกสะดวกสบายมากกว่าบางทีเราอยากรู้อะไรเราก็ถามเซลล์ไปเลยเดี๋ยวเซลล์เขาก็ติดต่อให้เองสำหรับมุกอะมุกดีลกับพี่อูแบบง่ายมาก ถามอะไรพี่อูไปหาคำตอบได้หมดเลยค่ะ ตอนแรกมุกคิดว่าแบบต้องลางานเยอะแน่เลย ต้องไปแบงค์แน่เลย ต้องติดต่อกับใครหลาย ๆ คน แน่เลยอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอะไม่มีอะไรเลยค่ะ มุกไม่เคยลางานเลย แต่ละธนาคารอะพี่อูดิวให้ไปเซ็นเอกสารที่ทำงานได้เลย มีแค่วันโอนเนี่ยค่ะ วันนี้ที่ลางานแค่วันเดียว ตั้งแต่ทำเรื่องกันมาค่ะ ค่ะมุกก็อยากฝากถึงผู้ชมที่อยู่ตรงนี้นะคะ มุกจะบอกเลยว่าอย่างแรกที่เข้าไปในเว็บไซต์ จะมีราคาให้เลือกหลายขนาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 2 ชั้น 3 ชั้น จะมีราคาแตกต่างกันไป แล้วเราสามารถเลือกสรรได้เลย ภาพที่เขาโชว์ในเว็บไซต์ จะเป็นภาพจริงทั้งหมด มุกเข้าไปดูกับตัวแล้วค่ะ แล้วมุกเห็นว่าโอเค ไม่ตรงปกไม่จกตา มุกก็เลยเลือก Bangkok Asset ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ